ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 27 เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เป็นเช้าวันที่ 27 ค่ะ ค่ะ แตงโมพารวยก็สิมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เผื่อปู่ตามีช็อตเด็ดๆ ใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังปู่ตาเลยค่ะ
ว่าฝากพ่อว่าทางว่า เอาดีแล้วลูก ดีแล้วนะลูกเด้อ ได้มากราบสักการะบูชา ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน มาขอพรจากองค์ปู่ชีปะขาว พร้อมปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้มนะลูกเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง จุดธูปขึ้นเก้าดอก อธิษฐานจิต ว่าอยากมีบุญมาร่วมสร้างทำพุทธศาสนา เป็นบารมีเฮาเด้อลูกเด้อ เฮาสร้างเฮาก็ได้แก่เฮา ผู้บ่สร้างมันก็บ่ได้ อยู่ที่ใจ อยู่ที่จิต ถ้าจิตไม่เป็นกุศล ถ้าจิต คนเฮาอยู่ที่จิตนะลูกเด้อ เพราะฉะนั้น การทำบุญทานบุญทานทาน มันเกิดจากจิตจากใจ มันจั่งสิได้บุญเด้อลูก คันเฮาบ่เฮ็ดจากจิตจากใจก็บ่ได้บุญบ่ได้กุศลนะลูกเด้อ เพราะฉะนั้น ความเชื่อส่วนบุคคล เห็นว่าเขาว่าความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ลางคนก็บ่เชื่อ บ่แม่นหรอก บ่แม่นหรอก ว่าซั่นว่า เออ หลายสิ่งหลายอย่าง หลายจิตหลายใจ เบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วลูกเด้อ เออ เบิ่งไปเรื่อยๆ อันใดแม่น อันใดถูก มันอยู่ที่จิต อยู่ที่ใจ อยู่ที่การศรัทธาของเฮา ถ้าศรัทธามันก็เกิด ไม่ศรัทธามันก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ เอามาขันอีนางหนักหน่อย ขันคารวะ วันศีลวันพระคารวะ พอคือเก่าว่าซั่น พอแข่งกันไปมันละลูก ถามว่าวันนี้ถึงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานบ่ว่าซั่น อีนางหนักอะ เฮาได้อยู่ดอกลูก พอได้อยู่แล้วลูกเด้อ จิตใจห้ามหมกมุ่นนะลูกนะ พยายามทำจิตใจให้สดชื่น พยายามอย่าคิดมาก อย่าซีเรียส คำว่าซีเรียสคือหยัง บางเทื่อบางทีก็เก็บกด คนเฮาเก็บกด
มันไม่มีเงิน มันมีแต่
มันเป็นจังสันนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้น เราต้องระวังจิตระวังใจ เราต้องเข้มแข็ง จิตใจให้มั่นคง บ่เอนไหวไปนำน้ำ บ่เอนไหวไปนำลม จะทำให้เราไม่มีทุกข์ ตราบใดที่เฮาเอนไหวไปนำน้ำ ไปนำลม ไปนำคำเว้าคำจา ตราบนั้นก็มีทุกข์ เพราะฉะนั้น พ่อก็เลยสอนว่า ให้ฝึกจิตฝึกใจฝึกอารมณ์ เพื่อวันภายภาคหน้า เราต้องได้ใช้มัน มา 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 อีนางแตงโม
อันนี้ของยิ้มแล้วรวยปู่
เออ ของยิ้มแล้วรวยเหรอ
แตงโมไปหับนกเจี๊ยบอยู่ครับ
เออ อีนางนกเจี๊ยบยังไม่มา
ครับ แตงโมไปหับ
เออ อันนี้ยิ้มแล้วรวย มากราบคารวะเจ้าพ่อ เอ้ย มาดูคนมันไม่ได้แล้วสิ มันได้สิอยากตีพ่อ อ้าย ดูตึ๊บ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  มันหยังรางวัลคือเสียงหมูให้ว่าพ่อว่า
ครับ
เอาผู้นอกให้คือหลักพ่อว่าท่าน เออ เดี๋ยวจะมีรางวัลให้
สาธุ สาธุ
ถามว่าสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานว่าแม่นมาลูกได้
ครับ
ถึงมีโชคอยู่แล้วลูกเด้อ
ครับ สาธุ สาธุ
ถามว่าได้ไปพออันชื่อว่า แต่ว่าบ่ทันได้แม่ ยิ่งบ่ทันได้ได้ยินมาลูก
โอ้ ครับ
คือว่าได้ถือโตอยู่ เออ จักโตใดอีพ่อว่าโตใดถือมาว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าทันได้เด้อ ต้องไปซื้อใหม่
ครับผม
เออ จะแถวโตใด
โตใดแล้วพ่อ
ไม่อยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวใจเย็นค่อยเอา ครับ สิได้อยู่ แต่ว่าโตว่าท่านถือชื่อเรามันสิออก
โอ้
โตชื่อว่าเราว่าท่านแม่
ค้าขายยิ้มแล้วรวยแม่นบ่ปู่
ค้าขายยิ้มแล้วรวย บ่แม่น
บ่แม่นติปู่
ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก
ครับ
ต้องซื้อใหม่ ต้องใส่ใหม่นะลูกเด้อ
ครับ
พอถามแล้วค่าค่าย ค่าค่ายมันแพงบ่ว่าซั่น ค่าค่ายบ่ ค่าค่ายงวดนี้แม่นบ่
ครับผม
วันที่ 30 เนาะ
ครับ
ค่าค่ายวันที่ 30 แล้วลูกเด้อ ถามว่ามันสิแม่นบ่ มันบ่แม่นค่าค่ายเด้อ
ครับ
มันเกี่ยวกับพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ต่างหากนะลูก
โอ้
เกี่ยวกับพญานาคเจ็ดเศียรสององค์นะลูกเด้อ
ครับ
เออ ที่สำเร็จเสร็จสิ้นจำไว้นะลูกนะ
ครับ
เออ แต่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พ่อเอาความยาวบ่ บ่แม่น เอาอายุอีนางหลานั่นน่ะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ว่าห่างไกลกันหรอก
ครับ
คือได้โชคได้ลาภ
ลูกมาใหม่ อายุอีนางหลาปู่ลูกก็บ่ฮู้จักจ้า
อายุ 49 วันที่ 6 ก็เปลี่ยนแล้ว จาก 49 เป็น 50 วันที่ 6 มกรา 2565 พศเปลี่ยนอายุก็ต้องเปลี่ยนแล้วลูกเนาะ
ครับ
จ้า
เออ วันที่ 30 ไม่นั่งล่ะ วันที่ 19 ไป
ครับ
ที่สิ้นแล้วว่ากัน ที่ 19 แล้วก็ที่ 50 ระยะหนึ่งแล้วลูก ระยะหนึ่ง
ครับผม
อีนางหลามาน้ำกัน พ่อก็จะให้ค่าน้ำหกน้ำมัน
จ้า
ค่ามาแต่ทางไกลอยู่นะ
จ้า
ให้จักบาทพ่อว่ากันไปกลับไป บ่ต้องไปกลับ ไปขาเดียวเลยลูก จ้า ไปขาเดียวเลยลูก ค่าน้ำมันจักบาท 72 บาทลูก ขาเดียวจบแล้วลูกเนาะ ค่าน้ำมัน 72 บาท ฮอตตาใดคุณนี่ ฮอตตาเบานี่ นั่นน่ะ ไปกลับบ่ต้องกลับลูก บ่ต้องกลับ ขาเดียวแล้วลูกเนาะ ค่าน้ำมัน 72 บาท เต็มถังไปเลย เขามาแต่ไกล ได้ค่าน้ำหมกน้ำมันนี่แล้วลูกเนาะ ได้แล้วก็สิได้กลับมาหาพ่ออีกคือเก่านั่นน่ะ
สาธุ
เออ ได้มากราบคารวะพ่ออีกแล้วนะลูกเนาะ เอา มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเนาะ
เสียงหน่อยปู่ครับ
เอ้า คือว่าอีกแล้ว เอามา
คารวะ
เออ คารวะ บักเที่ยงว่า ถามว่าสิมีโชคบ่พ่อ หนักใจนะพ่อ หนักใจเรื่องนี้ เรื่องขี่หมูราขี่ม้า เรื่องไม่เป็นเรื่อง
ปู่ครับ
คิดไปเอง ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก
ไม่นั่งอาจารย์มาเลย
ถามว่าจะมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไหม No เอาอีกแล้วว่าเที่ยงว่าบ่มีโชคอีกแล้ว
มีโชค
บ่มีโชคแล้วปู่
มันถึงมีโชคจังไร เขาว่าบ่ถือ
ซื้ออยู่ก็บ่ถืกเลยปู่
อ้าว บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก เพราะว่าไม่เบื่อ เรื่องจังซั่น
ปู่บอกเป๊ะ
เออ เรื่องจังซั่นล่ะ
ๆ ปู่บอกเป๊ะๆ ซื้อถืกเลยปู่
บอกเป๊ะปานใดก็บ่ซื้อบ่มา กูเอาความฝันกูดอกมาจังคือ อันบอกเป๊ะเขาแท้ก็บ่ได้จ้ะ เอาไปหยังหรอกว่าตายง่ายดอกว่าเที่ยงนอน
ครับ
พอสิได้เมียอีกว่าได้อยู่ดิ
อ้าว ได้อีกไหม ได้คนเก่าบ่ปู่ครับ
บ่ เขาบ่เอา เขา
เขาบ่เอา
บ่เอา เออ เขาเฮ็ดเด็กคือเขาเฮ็ดคือเด็กแค่น้อย คือทอดก็โทรมาว่าซั่นว่า บ่คือทอดก็แล้วแต่เธอว่าซั่นว่า มันคือเป็นจังซั่นบักเที่ยงเนาะ
ครับ
พอถึงมีผู้สาวมามักมี ถามว่าลูกว่าเที่ยง
สาวเฒ่าบ่ปู่
บ่แม่น สาวบ่เต็มบัดนี้ ประมาณ 3 สลึงนี่แหละว่ามันบัก
โอ้ย เต็มบ่เนาะบัดนี้
มันเป็นจังซั่นได้ดวงเจ้าของเนาะ
ครับ
เออ อยากได้ดี แต่ว่ามันหาบ่ได้ ดูที่ผลถึงทาน
ครับ
ของอีนางนกเจี๊ยบมาแล้วเหรอ
ใครจะอยู่รถแล่นอยู่ปู่ คันใดก็บ่ติด คันใดก็บ่ติด
คิดขั้นไหนมันจะขั้นห่างๆ เพราะว่าชีวิตห่างๆ มันเลยเป็นจังซั่น ใครว่าว่าได้งานมาก เกือบได้งานมากพอว่าค่ะอีนางนกเอียบว่า พอ เออมาคาราวะเดี๋ยวเราวันถึงวันพระว่าท่านว่า เอออยากมาถามอีพอน้ำหนักใกล้มึงแล้วว่าท่าน ส่วนเจ้าว่าใกล้แล้วว่าท่านว่าวันที่30ถึงไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หาเนาะ
27แต่ปูมื้อนี้
เป็นหยังถือว่าไม่เราเขียนแต่มือหยิกมืองอเขียนให้เขา
อื ม
เองนางนกเกี้ยวถามว่าจะมีโชคใหญ่ไหมมี ใครๆถูกต้องไหมน้องเขาไม่ถูกอีกแล้ว
อืม
ใส่
อ้าวอีนางนกเกี้ยวใครๆน้ำไหนว่าถูกจับ
อืม บ่ถือจักเที่ยเนาะปู่
ให้ใครจักบาทว่าท่านว่า ใครหอมวันที่ขาวสีพอว่าตรงๆว่าท่านว่าต้องอ้อมข้อผ่าตาได้ ค่ายอีนางนกเกี้ยวคืออะไร94อย่าง
อืม
94 ค่ายอีนางนกเกี้ยว
บ่ จบว่าไปใส่เบิด
เออ ต้องใช้ค่าย94ตั้งถึงไม่ถูกไงเขา
94ใส่ไปฮอดวันที่30คือเก่าเนาะปู่
แม่ถูกต้อง94นั่นแหละ
อะไรอะไร
พอค่าย94ไปกาวใดว่ามันกับกาวใดคือเก่านั่นแหละ94กับ49กับมันโตเดียวกันนั่นแหละแม่นบ่
ครับ
อืม
ได้อยู่หรอกอีนางหกอยากได้อยู่แล้ว เขียนแต่มือยึดมืองอไป อันเขียนให้คนนั้นแม่นว่าพอแม่น คนถือหลายว่าพอหน่อยว่า
อืม แต่ต้นๆบ่ปู่
อ้าวว่าถือจังไหนขั้นว่าถือว่าถือได้ทาง ไม่ว่าทาง จะได้ทางประตูโขงนะลูกนะเออได้ทางเร็วๆนี่นะ มือแรงว่ะ สายบุญพ่อที่เขามาหาว่า
อืม
จะมาทำบายผีเออ บายผีมือวันที่6ประกาศข้าระวะพอมาขอพรจากพ่อ ว่าพ่อเสียให้จังไหนว่าท่านอ้าวเดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง ถูกต้องแล้ว พระทั้งกระจาย สถานหนึ่ง พระยานาค เกศเขียนขององค์อีกฝั่งหนึ่งนะลูกนะ ไม่ให้รวมกันแล้วว่าต้องไปร่วมกัน
หือ
แยกกันกว่าแยกโลกกันกว่า
อืม
องค์ปู่เทพไหม แล้วก็พญานาคคนละอย่างกัน แต่ร่วมฉลองได้ ร่วมฉลองได้แล้วลูกแล้ว
ครับ
ได้แล้วดอก ค่ายที่นั่งงบแก้วกับเก้าที่ว่ะ เมื่อนั้นวันที่6ก็คือร่วมฉลองพญานาคเกศเขียนท้ององค์ พร้อมกับ ปู ทั้งกระจายทองง่ายๆให้เองถึง
ร้องหอระฆังนำบ่ปู่
กินอิ่วกินเต็มฉลอง
อืม
หอระฆังดังก้องด้วย ร่วมน้ำกันนะลูกบริเวณแห่งนั้นนะลูกเนาะเป็นบริเวณศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดอยากได้นะไปขอพรเอานะลูกเนาะไปขอพรองค์ปู่ใหญ่เท่ามึงนั่นน่ะจะได้สร้างแดนนรกแดนสวรรค์ว่ามันมีจริงไหมถ้าบุญบารมีไม่ถึงก็ไม่ได้สร้างแล้วลูกเนาะ
ครับ
ดูที่บุญบารมีผู้ที่พาสร้างคือกันถามว่าสร้างได้หมดทุกคนบ่ได้แล้วลูกเนาะดูที่บุญบารมีเท่านั้นที่จะสร้างได้ทางอันอื่นทางใดทางสวรรค์ทางนรกทางงานนี้ว่ามันอย่างง่ายๆแล้วลูกเนาะ
ครับ
ฟังง่ายๆแต่ทำยากเพราะไม่หลายสิ่งหลายอย่างบังหูบังตาให้ลูกหลานบ่เห็นแต่ไม่เพราะฉะนั้นเพิ่นก็ได้สั่งแรงนะลูกให้ลูกหลานเบิ่งให้ได้ถือทอดกันไปได้เบิ่งว่าการทำบุญการทำบาปเป็นจังไงนะลูกเนาะมาว่าให้ลูกหลานคิดได้ทำได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติจริงค่อยจะสำเร็จเพราะว่าค่อยกูว่าเชียร์หรอกบาปกรรมบ่ไม่หรอกบ่ขี้ข้างถูกด่ามาดอกผัดว่าได้บ่ย่านบาปย่านกรรมบ่ย่านพ่อแม่บอกกับบ่ฟังบ่เอาขั้วมาว่าบ่หูจักโตบาปที่นี่นะบาปบุญคุณโทษบ่หูจักแยกแยะผิดชอบชั่วดีนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นจงสังวรไว้แล้วก็สิเฮ็ดตัวอย่างให้ลูกให้หลานมึงผู้เกิดมาในรุ่นกับว่าท่านหูจักคือกันผู้เกิดมาในรุ่นจักมากับได้เฮ็ดได้ทางนะลูกเขาเราทำประตูโค้งจะเริ่มหลังบางหลังวันที่30หูจักว่า30นี่ยังมาเพิ่นว่าท่านให้เห็นแล้วลูกเรา
ครับ
ต้องรออีกระยะวันที่หนึ่งสิพอมาวันที่หนึ่งก็ถัดไปจักหน่อยแล้วเนาะให้ฉลององค์ปู่ให้มันแล้วสักวันแล้วลูกเนาะฉลองให้แล้วให้ทั่วสักวันจังว่ากันจะได้ทางแล้วดอกประตูของได้ทางแท้แน่นอนพ.ศ. 2565เริ่มสร้างจะเสร็จภายในพ.ศ. 2573
73คือเก่าเด้อปู่
คือเก่านั่นแหละว่าเปลี่ยนแปลงพ.ศ. 73พอ72เมื่อไหร่สิพอมันก็ว่าไกลกันหรอก บางเทื่อบางที่ก็แล้วท่านนี้ ขั้นบ่ได้บ่ท่านก็คือเจ็ดที่เช้าเป๊ะเลย บ่เกินมือบ่เกินมือแล้วลูกเด้อ บ่เกินมือ ได้คือเก่าน่ะล่ะ อีนางนกเจ็บแขนแล้วแขนอีกแขนแล้วแขนอีก
อืม
แขนแล้วก็ลบแขนแล้วก็ลบ
อืม
ลบแล้วก็ขีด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 แล้วก็เขียนไว้
อืม
ทางหัวบ่หมดมันสิเฮ็ดจังได
อืม
เออทั้งขีดทิ้งพอ
<laughs>
โอ้ยพอเขียนแต่ว่ามันแม่มันบ่แม่น ก็เขียนไว้ฉันตัวว่าฉันว่า
ถือแท้เนาะปู่
เออของแท้เลยบ่ของปลอมไหม เพราะว่าลูกหลานที่ได้เฮ็ดบุญไงแล้วลูกวันที่ 6 แล้ว
ประตูโค้งงบหลายได้อปู่
เอองบหลายบาทพ่อหูจักเลย งบบ่แม่นงบถูกๆเนาะ งบตั้งว่าหลาย
FC ได้มาหลายบ่ล่ะปู่วันที่ 6
วันที่ 6เออมาเถอะแล้วก็
ครับ
ไม่หวังนั่งว่าไม่แต่หวังยืนพอ
ปูสาดใส่รถปู่
เอออีนางราว่า พ่อที่เอาองค์ปู่เขียวมาว่า
หึ
นึกที่เอาแต่ปู่ที่ชอบมาค่ะ เอาเพชรที่ขี้เก่ามาเอาอยู่นี่พ่ออยากให้เอามาอยู่ได้
โอ้
ปู่เขียว
หมอพาน
โอ
แม่นล่ะปู่
้
ต้องมาแล้วลูก
ต้องมาเนาะปู่เนาะ
องค์ปู่ใหญ่นะไม่ใช่ธรรมดา
โอ้ต้องมีหมอพราหมณ์ติปู่
องค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชต้องอัญเชิญ องค์ปู่ใหญ่ ปู่ศรีสุโธมาด้วยนะ ไม่ได้นะ ต้องทำพิธีเบิก เบิกแม่ลูกเบิกแม่ โอ้ปู่ทำความยังเพิ่งเดียวกับไหวว่าฉันไหวลูกแต่พอเขียวอีก เพราะว่ามันเป็นคนละเผ่าพันธุ์นะลูก คนละอย่าง ถามว่าทำพันธุ์อย่างไรวะได้คือกันเก่งคือกัน ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องเอามาประสานกันแล้วลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ของเรา องค์ปู่ที่ประขาวคือองค์ปู่ใหญ่เขาลูกเด้อ เอาได้เช่ใจต่างมาน้ำกัน ปู่ใหญ่เฮาก็ดีว่านั่นแหละ อยู่ที่เฮาศรัทธาแล้วลูกเด้อ เฮ็ดอีหยังเกิดจากที่เกิดจากใจ เกิดจาก บารมีกับพ่อ มาละพ่อทำมา มาละช่วยกันกินช่วยกันทานช่วยกันคิดแต่ละหน้าชอบเบิ่งเด้อลูกเด้อ ว่าอันใดสมควรเฮ็ดอันใดบ่สมควรเฮ็ดเออเมื่อนั้นก็เป็นงานไง พญานาคทุกหมู่เราก็ต้องมาประชุมที่นั่น
ครับ
มาทุกพระองค์ แล้วลูกหลานเพิ่นเฮ็ดจังไดเกลียดกินคือกันกับขี้ไก่เดือนถือน้ำห้อง เอาเฮ็ดไปเพื่อผีเพื่อแบบ พอเห็นสภาพแล้วมันเป็นแต่ขี้เดียด คักแม่งนะ
อยู่ใกล้น้องอยู่ดอกปู่
เออหาลังแกก็สิปล่อยลงหนองพุ่นล่ะ ผีเคลียร์ว่ามึงรู้จักนอนผู้ใดกินดีแต่ว่าให้ดี เพราะก็สิเอาไม้เท้าน่ะเคลียร์ลงเคลียร์ลงเคลียร์ลง เอ้ยว่ากินหรอกแต่นี้พอเคลียร์ว่าฉันผู้นั้นคนว่า
ลูกสิอดเอา
เออหามันโอนได้ดู ยังแต่ว่าแตกก้อนงง มาว่าอีนั่งนกเกียว
เมียนปู
สิใครแต่อีนั่งนกเกียวกับอีนั่งแตงโมน่ะ
อืม
กับยืมแล้วรวยน่ะยืมแล้วรวยว่าเฮ็ดหยังดอกเขาสิเอาไปช่องมึงมาฉัน ไปช่องดังเดียว คักไงนะ ช่องดังเดียว เออเมื่อนี้พ่อก็ถือออกไปดูดิ
ไปใส่เลยปู
ออกไปวัดว่ะ ร้านไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อ ให้น้องไหนน้องให้เข้าไหนมากิจการงานจะเริ่มก้าวหนาทุกผู้ทุกคนเราเรื่อยๆนะลูกเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุครับ
พิจารณาดูนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะแตงโมพารวยก็ได้ลงจากหอปู่ ตาปู่ชีปะขาวเราแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ส่วนแนวทาง เนาะค่ะส่วนแนวทาง สำหรับแนวทางวันที่27เนาะค่ะช่วงเช้าๆค่ะ ปู่ก็ ให้แนวทางปู่ก็ให้ค่าน้ำมันสายบุญเนาะค่ะเนาะมีสายบุญมาหาปู่ปู่ก็ให้ค่าน้ำมัน72 บาทค่ะ72 บาทนี่ปู่ว่า จะได้กลับมาหาปู่อีกเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วน49นี่ก็คืออายุของแม่ครูเนาะค่ะ49ค่ะ49ย่าง50เนาะค่ะเนาะค่ะจั่งใด FC ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโมพารวยก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้พี่ให้น้องค่ะ ค่ะสำหรับ FC ที่ เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ FC สนใจอยากบูชาปู่ หรือจะสั่งจององค์ปู่พระสังกัจจายน์ก็สั่งจองได้เนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่า ปู่ก็ ทำออกมาบ่หลายค่ะ ก็มีจำนวนจำกัดเนาะค่ะเนาะค่ะ FC สายบุญสนใจก็ฟ้าวสั่งจองได้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC สุผู้สุคนที่เขามารับชมรับฟังแล้วขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภโชคโชคมันมัน ใส่ปีใหม่นำกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ